สวัสดีครับ ผมชื่อนันทวุฒินานอก จะมาสอบการ
ติดตั้ง splitter แอล
ติด ตั้ง splitter แอล
สาม
สาม
โอเค เริ่มเลยจ้ะ
เริ่มเลยครับ
อันแรกอันดับแรกมาที่ splitter แอล
อันดับ
สอง ค่ะ แล้วก็มาวัดค่าสัญญาณ
จะวัด ค่าสัญญาณ splitter แอล สอง นะครับ
ค่ะ ว่าค่าสัญญาณเกินลบยี่สิบไหม
ค่าสัญญาณ
ครับ ถ้าไม่เกิน
ไม่เกิน ยี่สิบ นะครับ
ค่ะ สามารถติดตั้ง แอล สาม ได้ค่ะ
สามารถติดตั้ง แอล สาม ได้
ค่ะ โอเค
ครับติดตั้ง splitter แอล สาม ขึ้นเลยครับ
จ้ะ กรณีติดตั้งได้ค่ะ
อ่าผูก
ติดตั้งได้นะครับ
อ่า เราก็
ผูกติดเหมือนกับที่พี่ผูก
อ่า เราก็เอาสาย patch cord ที่ติดมากับ splitter แอล สาม ค่ะ ผูกไว้ก่อน
ปล่อยมันลงมาเท่ากัน อ่า
จ้ะ อีกฝั่งหนึ่งจะเสียบที่ splitter แอล สอง ค่ะ อีกฝั่งหนึ่งที่จะเสียบที่ splitter แอล สาม ช่อง in ค่ะ เสียบเข้าไปค่ะ แอล สาม ช่อง in ค่ะ ข้างล่างค่ะ จ้ะ นั่นแหละ มันจะมี
มีมีเดือยล็อก
อ่า อ่า จะดันให้ดังแก๊กค่ะ โอเค เรียบร้อย จ้ะ อันนี้ก็
วัดค่าสัญญาณ
อ่าเราก็จะวัดค่า power
ค่า power
จ้ะ ค่ะ ของลูกค้าเก่า ค่าสัญญาณมาเท่าไหร่ ค่ะ
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสาม
อ่า ไม่เกินลบยี่สิบเจ็ดค่ะ ติดตั้งได้ค่ะ อ่า ค่าสัญญาณลูกค้าใหม่ค่ะ ไม่เกินลบยี่สิบเจ็ดติดตั้งได้เหมือนกันค่ะ เรียบร้อยค่ะ ก็การติดตั้ง splitter แอล สาม port ที่หนึ่งเป็นของลูกค้าเก่าค่ะ เสียบเข้าไป port ที่สองเป็นของลูกค้าใหม่จ้ะ แล้วก็จัดเรียงสายให้เรียบร้อยค่ะ ไม่พับไม่หักนะคะ เราจะมี nameplate ที่สาย patch cord จาก splitter แอล สอง และ splitter แอล สาม ที่ต่อกันอยู่ค่ะ สองแผ่น มีที่เป็นลูกค้าเก่าหนึ่งแผ่น ลูกค้าใหม่หนึ่งแผ่นนะคะจ้ะ จัดสายเรียบร้อย ก็ปิดฝาค่ะ จ้ะ ปิดฝา โอเค
ก็
จ้ะ
ขอปิดการสอบเพียงเท่านี้นะครับ
เรียบร้อยจ้ะ